เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว มันกินนี่แหละนมแม่มัน
ลูกไอ้ แมวป่าเขาเรียกแมวป่าไม่ใช่เนี่ย ชื่อหนึ่งใช่ไหม
เสียดาวเลยดิ
ไม่ใช่เดี๋ยวดาวต้องหาอันนี้ลูกแมวป่า พอดีไป เอ่อไถไร่ ไปข่มป่า แล้วก็ เป็น พบโดยบังเอิญ น่าสงสารอยู่ขา อ๋อ เป็นอย่างนี้เนาะ ลูกหัวไว้ สงสารไว้โอ้ยเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ได้ตั้งใจนั่นมา
ได้ใจกวนดอกลูกเอ้ย
พอดีมันรถไถเขาไปนั่น
งามสมัยนี่
ตาม
อีนั่นอยู่บ้านกอก ไม่อยู่แต่ ป่าก็ของกันนา ลูกสี่ตัว
เห็นสองตัวน่าจะมีหลายคนอีกมันจะวิ่งตามแม่เลย
มันสี่ตัวมันมีถ้า บ่พ้นสี่ตัวดอก แต่ว่ามันที่ลบอยู่ตรงไหนเจ้าเลยมันตายไปแล้ว
ว่าเห็นตายตัวเดียว
เขาเอาแนวไปดัก ไอ้หมู
อันนี้เขาเรียกแมวป่าไม่ใช่นี่
บ่แม่นแล้วเสียดาวแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย เสียคือบอก
เสียคือเสียดาวเสียคือเนี่ย โอ้ใหญ่เท่าอีเขียวนี่เลยวะ
พอดีรถไถไป นั่นป่า
มันวิ่งหนีเลยดิแม่มันวิ่งออก
รถไถไปอยู่กันนี่เรียกอยู่ในป่าหลังบ้านนี่เอง รถไถไป เอ่อไถไร่เรามาอยู่ในป่าอยู่ข้างหลังบ้านนี่เอง
ช่วงมาพลิกแม่เลยว่ะ ไม่เห็น มันก็พอไปได้อยู่ดีถ้ามันบ่เจ็บขามันวิ่งออกเลย
บ่น่าสิวิ่งได้
ได้ไหมนี่ มันก็ใหญ่พอที่ไปพ้นเลยดิ ถ้าบ่เจ็บขาแล้วบ่ได้มันดอก โอ้ยขานี่หักแล้ววะ
อย่าไปอย่าไปจับอะไรเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันประสาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ที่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 ลอก
ลูกเสียไอ้นั่นไอ้ลูกไอ้
ว่าที่ลอกเนี่ยคือเก็บได้แล้วนะ
เออลูก
เราก็เอามือนั่นนั่นขาไว้
ขาที่หักเลย
หักก็เลย เราจะประสาทติดไว้เท่านั้น
ยังที่ไปได้อยู่บ่เจ็บขาปะนี่ ขาหักจริง
เดี๋ยวไปเดี๋ยว ต้องหาอะไรดามให้แต่ว่ามันหักตรงนั้นเว้ยหักตรงสะโพก
เอาตะไคร้พันไปตะไคร้พัน หักขามันบ่มันหัก แม่มันเคยจุ่มอย่างนี้แต่พอมันบ่ลง
แย่ไหม พันเลยโอ้ได้ทับนี่ละโอ้ไม่ไหว
คือบอกลูกคือบอกตัวนั้นมานำ
มันสี่ตัวได้ระวังนะ
ฮะ
คือบอกตัวนั้นมานำ
ถ้ามันมีนะมันมีสี่ตัว
ตายแล้วตอนนั้นนะ
บอกคือบอกมานำ
จี้วะ
ก็มาถือมาไว้เดี๋ยวนะมาฝังให้มันอยู่นี่ เอาเอามารถเอามา
โอ้มันจะโดนขาหักดันถ้าขามันหักนี่นี่
โอ้ยมันบ่อยู่ดอกจับบ่ได้ดอกมันมันแข็งแรงนะดิ
ปอดนมนี่เดี๋ยวมันก็ตะคุนนำกันอยู่เนี่ย
บ่ไปดูอีกเดี๋ยวหามันมีอีกตัว
เขาว่าเขาว่ามันเคยมีสี่ได้ป่ะ
มันมีสี่ตัวเด้อยู่นากูอยู่วัดกอกเนี่ย เออเขาเรียกเสียงคือ แม่มันเคยปุ่มอยู่แล้วพอคือปอดพุด หนาวแล้วเด็กสัตว์นะเนาะ หนาว แม่มันเคยตุ่ม